อนุญาตซื้อฟรีเจอกันหน่อยละกัน สวย แล้วจังหวะนี้มันมาว่ะเพื่อนคูณ4เฮ้ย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  มา โอ้โหแล้ววายยังเยอะไอ้เชี่ยคูณ8เฮ้ยแล้วแค่ด้วยโอ้ย คูณ36เย็ดแก่ เชี่ย เปิดเดียวล่อไป 19K เพื่อน เฮ้ย โอ้โหทุน300วันนี้แตกหมื่นเฉย ไอ้เหี้ยยังเฮงคุณดู โคตรจะสุดนะฮะคุณดูจ๋า
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปร่าเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Cocktail Night กันแล้วนะครับผมนั้นเพื่อนนะสาวแม่สาวค็อกเทลของเรานะครับแม่สาวค็อกเทล PG วันนี้จะ เฮงหรือเปล่าจะปังหรือเปล่านะคนดูจ๋า ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยลองเบิ้งลองเบิ้ง <laughs> ไม่เท่าไหร่เลยว่ะวันนี้ ไม่น่าจะเฮงแล้วล่ะเพื่อนจ๋า โอ้โห ทรงเกลือมาขนาดนี้เฮ้ย ใช่หรือเปล่าคนดูเฮ้ย เริ่มแล้วว่าเพื่อนๆเอาว่า แม่พอเราบอกว่าเริ่มออกทรงเกลือแม่ไม่ยอมเลยนะฮะ จังหวะนี้409 บาทอะคนดู เบ็ด5 บาทไหลๆเลยนะครับผมนะฮะ แม่เบ็ด5 บาทนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับนะถูกใจเบ็ดดีนะครับนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ นะฮะบอกเลยว่าอย่าพลาด ตบมาอีก371 บาท รู้เรื่องครับผมคุณดู มาครับผมงานนี้บอกเลยว่า กำไรแน่นอนนะฮะ ชัวร์ๆป้าบเลย 100% นะฮะ บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะฮะบอกเลย มึงจะบอกใครแล้วบอกอย่างเดียวเลยเย็ดเคแล้วจังหวะนี้มันมาอีกโอ้โหเจเจอเฮ้ยมันเอามาอีกว่ะเฮ้ย สวย เห็นด้วย นั่นแหละลูกพ่อโอ้โหคิวโอ้โหคูณ22จังหวะนี้900บ้า ไปแล้ว คนดู เบ็ด10 บาทตบมา1,400เฮ้ย เหลือเชื่อ ไอ้เหี้ยแต่คนหนัก โอ้โห บอกเลยใครไม่ลองดิถือว่าพลาดมากเลยนะครับนะแม่สาวค็อกเทลของเรานะครับผมนั้นเพื่อนจ๋านะฮะใครที่สนใจนะครับผมนะ เกมทำกำไรแบบนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับ คลิกมาได้เลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะจ๊ะดู โคตรจะสุด แม่งโคตรจะสุดแม่งโคตรจะเฮงแม่งโคตรจะปังแม่งโคตรจะก๊อต เชี่ย เอาเรื่องจ้า 1,406 บาทนะฮะคุณดูจ๋า รู้เรื่องครับผม มาลองซื้อฟีเจอร์สักทีเงี้ย มา คุณดู ขออนุญาตซื้อฟีเจอร์หน่อยละกัน สวย เลยจังหวะนี้มันมาบัดเพื่อนคูณ4เฮ้ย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  มา โอ้โหแล้ววายยังเยอะไอ้เชี่ยคูณ8เฮ้ยแล้วแค่ด้วยโอ้ย คูณ36เย็ดแก่ เชี่ย เปิดเดียวล่อไป 19K เพื่อน เฮ้ย โอ้โหทุน300วันนี้แตกมือเฉย ไอ้เหี้ยยังเฮงคุณดู โคตรจะสุดนะฮะคุณดูจ๋า โอ้โหสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับผมนะคลิกมาได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะฮะคุณดูจ๋า โอ้โห เกิน นี่ เลขเขาสวย มาและเหลืออีก7เปิดนะคุณดู7เปิดมันจะเข้าให้กูเปล่าวะเฮ้ยมันยังเข้า แล้วมันยังเข้า โอ้โห มา สวยจ้าดบอกเลยว่าสวยจ้าด มาว่ะ เฮ้ยแล้วมันมาอีกแล้ว 7K ทรงนี้900โอ้โหย ไม้7,000เฮ้ย ย่า 8,846 บาทคุณดู เฮ้ย โอ้โห แตกโคตรหนัก แม่สาวค็อกเทลนะฮะคู่กำลาบสาวถ้ำ นะฮะแต่งหนักของสาวถ้ำก็แม่สาวค็อกเทลนี่แหละฮะคุณดูจ๋าโอ้โห 29,221 บาทนะฮะก็ดู อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ ขออนุญาตจบคลิปบริเวณเท่านี้เลยแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมนะฮะคลิกมาได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ